ร่วมเปิดศึกโดย ไฟไลน์เอ็กซ์ตรีมปรับผ้านุ่ม สูตรเข้มข้นพิเศษ ริสสินค้าไอทีที่คุณไลค์ เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์
ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะเป็นหนี้ไม่รู้ตัว คือราศี ราศี ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ลุ้นฟันเหยินเลยอะ
ไม่อันนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะจะขึ้นจะขึ้นมาเกยอยู่บนนี้อยู่แล้วราศี
ราศี พิจิกครับ
เพราะในขณะนี้ชาวราศีพิจิก มีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าของเดือนพฤษภาคมในปีนี้ไปจนถึงประมาณเดือนมิถุนายนกรกฎาคมของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งปีเต็มที่ชาวราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังกายวาจาใจในการที่ทำอะไรผิดพลาดโดยที่เราอาจจะใจดีอาจจะมีศีลธรรมมากจนเกินไปหรือประมาทคือยังอยากได้อยากใคร่อยากมีอยากทำงานยังต้องมีชีวิตที่ต้องสัมพันธ์กับคนอื่นในเดือนพฤศจิกายนตลอดทั้งเดือนเนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งมีเหตุเพศภัยโดยไม่รู้ตัวอันเกิดจากการถูกคดโกงหรือมีปัญหาให้เสียเงินเสียทองเนื่องจากว่าในขณะนี้ดาวการเงินโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตา แล้วดาวพุธซึ่งเป็นดาวตัวแทนที่สัมพันธ์กับดาวในเรือนมรณะยังอยู่ในมุมอับกับดวงชะตาก็แปลว่าทำให้เกิดปรากฏการณ์ของความไม่รู้ตัว ที่ก่อให้เกิดความสูญเสียเสียหายในทรัพย์สินเสียหายในเครดิต เพราะมีคนไม่รับผิดชอบที่เคยสัญญิงสัญญาหรือมีข้อตกลงอะไรกับชาวราศีพิจิกจะพลิกลิ้นแต่ผมอยากจะบอกให้เป็นกำลังใจว่าเมื่อวันที่หกและเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา ดาวเสาร์และราหูโคจรร่วมองศาราศีในราศีตุลเป็นวินาศแก่ดวงชะตาชาวราศีพิจิกนั่นหมายถึงชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์เกิดโชคลาภใหญ่แบบไม่คาดฝันด้วยอีกสถานหนึ่งเคราะห์และภัยก็มีไอ้โชคลาภก็จะเกิดขึ้นเช่นได้โปรเจกต์ได้งานใหญ่ได้เงินเยอะแต่ก็มีเกณฑ์ถูกโกงก็เป็นไปได้แต่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตพังทลายชาวราศีพิจิกอย่าตื่นกลัวอย่าตกใจ เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพิจิกจะเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวฟันธงครับ
เดินพี่กอบค่ะนี่มามา ในประสบการณ์ชีวิตของการทำงานที่ผ่านมาเคยโดนโกงโดนเบี้ยวค้ำประกันเยอะ
เออก็มีคนยืมตังค์แล้วไม่คืนอ่ะ
แล้วเรารับมือยังไง
แล้วเขาไม่มีก็ให้เขาไป
อืม
อืมช่วยกัน
อืม แต่ว่าเราจะจำไว้คราวหน้าไหมคะ
อ่าหนเดียว
หนเดียว
หนเดียวอย่าง
อืม
อืม
เพื่อนน่ะโทรมายืมเงินน่ะ บอกจะยืมเลยแกเอาไปเหอะสมมติยืมห้าหมื่นเอาไปหมื่นนึงแล้วกันวะ
เออ
เพราะถ้าให้เพื่อนยืมคือต้องเลิกคบกันเลยนะมันไม่คืน
เออใช่ใช่
เข้าใจป่ะ ถูกไหม
ต้องตอบอย่างนี้
เหรอ
เฮ้ยยืมล้านหนึ่งอ๋อต้องตอบแบบพี่สุกอ๋อมีอยู่หมื่น
อ๋อเออ
เออแต่
เดียว
พอ
เออเออแต่ตอนนี้ละครที่ทำอยู่เนี่ยก็มีลูกเข้ามาช่วย
พอ อ่าลูกมาช่วยก็ขยายงาน
ก็มาช่วยกันสามสามปีแล้ว
ค่ะ
ทีละเรื่องไหมคะพี่กอบค่ะหรือว่าถ้าเราทำหลายๆเรื่องทำยังไงแยกร่างยังไง
ก็ถ้าเราทำหลายเรื่องก็ลูกเรื่องเราก็ไปคุมให้เรื่องหนึ่งอะไรสลับกัน
ค่ะ อืม
สลับกันไปลูกไปทำเรื่องเราไปทำเรื่องนี้
อืม แต่ตอนนี้ถือว่าวางมือยังครับ
อ๋อ
ก็ อยู่แผนกคิ้วขนมเข้ากองอ่ะลูกก็เป็นคนจัดการหมดแต่ว่าไม่ไปกองไม่ได้อ่ะ
คือ มันดูอึดอัดไปเจอนักแสดงนักแสดงล้าน
โอ้ไม่ได้เลยเออไม่
คือคือเรา
ลา
ได้
หยุดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อ่ะมันต้อง
ถ้าหยุดไปเป็นไง
ไม่ได้
แล้วแล้วแล้วพักหลังไง เล่นเยอะกว่าจะไปทำงานแล้วอะเล่นแล้วอะ
งั้นแสดงว่าไม่เคยหยุดเลย
ค่ะไม่ได้หยุดละค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่หยุดหยุดไม่ได้
มันเหมือนขาดอะไรไปมันเป็นชีวิตของเราอ่ะ
ไปทำร้านที่ที่
ลองงี้
อยากอยากไปขายกาแฟแถว
เขาใหญ่
เอายังเริ่มยังอ่ะ
เขาแถวเขาใหญ่พูดมานานแล้วนะแต่ว่างานตรงนี้มันยุ่งอะไรยังไม่ได้ไปทำแต่ว่าที่ทำร้านกาแฟก็ไม่ได้หวังเงินทองอะไรมากนะคือเขาใหญ่เนี่ยเขาก็ยังไปถ่ายละครกันทีอีกเป็นสิบสิบปีเนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วพักพวกไปก็มาจอดรอร้านเรามาเล่น ไวไฟ นั่งเย็นๆอย่างเงี้ยคุยกัน
อยู่ใกล้บ้านพี่อ้ออยู่ใกล้บ้านพี่อ้อ
เอาไว้รองรับ
อ่า ใช่พอ
อ่า
เพื่อน
เวลาเขาโทรเรียกก็ไอ้สิบนาทีถึงอย่าง
อืม
อ่า
นี้ใช่ไหมเราก็ สบายออกใช่ไหม
แล้วน้ำพริกล่ะคะคิดจะทำโรงงานหรือว่าเรามีแล้ว
ไม่มันเป็น homemade อยู่ค่ะเพราะว่าทำมากก็ไม่ได้งานตรงนี้ก็ยังมีอยู่คือทำน้ำพริกเนี่ยเอ่ออยากทำของอร่อยๆให้ให้แฟนละครได้ทานแต่ว่า
อ๋อ อืม
มันไม่ได้ขายได้ทั่วไปขายอยู่ที่เดียวที่บองมาเช่เพราะทำไม่ไหว
อืม
เรามีวัตถุมงคลค่ะอาจารย์ลิงให้พี่กอบหน่อย
โอ้
ครับผม
นี่อาจารย์รักฝากมาให้
โอ้ขอบคุณจันรักนะคะ
เป็นพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏนะครับพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับพุทธคุณเทวคุณก็คือประทานโชคลาภและเงินตราให้นะครับ
โอ้ค่ะ
ขอบพระคุณนะคร
โชคดี
ขอบคุณนะ
ับ
ค่ะ
คะขอบคุณนะค
โชคดีค่ะพี่กอบ
ครับ
ะ
ขาโชคดีค่ะเป็นอันว่าข้อนี้ตอบถูกคนเดียวคือพี่อาร์ต
ผม
รอบนี้เป็นรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง ค่ะเพราะฉะนั้นเงินขวัญถุงจะเป็นของใครไปไม่ได้นะคะ เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง มอบให้พี่โอ๊ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รับไปเลย
ไปกินริมผา
ใช่ตอบถูกคนเดียว ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ พี่โอ๊ตขายินดีด้วยค่ะ คุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ วิลล่าโมริดา
โอ๊ต
ขอบคุณครับครับ
ปฏิเสธก็ได้ ไม่มีใครว่า
จากนั้นแล้ว
เงินทองที่เราเก็บไว้ก็มามาซื้อที่นี่ไป
คนคนให้ไปพัก
อ๋อให้ไปพักฟรี
นอกจากนั้นแล้ว ถ้าคุณจะซื้อที่นี่โดดเดี่ยวช่วยซื้ออันนี้ไปด้วย
กระเป๋าเหรอ
ซื้อบริษัททัวร์ไปด้วย
ทำมาเพื่อ
ไม่ให้ให้
มาให้พี่โอ๊ต
มาให้พี่โอ๊ตเวลาเดินทาง
ขอบคุณครับ
ใกล้ๆไปถ่ายละคร
โอ้ยมีกินไก่หน่อยนะ
ไปนั้นเหรอ
คนละใบ
คนละใบคนละใบ
คนละใบ
ใครก็ไม่มั่นคงเหมือนธุรกิจของกินอย่างพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ มีอะไรบ้างนะ
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นครับ
ลูกชิ้นหมูปูเด๋อ
คาเฟ่เพอร์แคทคาเฟ่ค่ะ
น้ำพริกกรอบสุกค่ะ
วิภาลาพินครับ
เจ้าของกินค่ะ คอลลาเจนอะตุ๋ยเพียวพลัสค่ะ ขนมพีดิสอตแวร์เฮาส์ค่ะ
โยบีไดเอทฟู้ดค่ะ
ซี ทู Skin Crystallize Serum ครับ
ของผมเคลือบแก้วครับ Star Costing Performance ครับ
ของผมวิลล่าโมริดาไม่ใช่นะครับ ผมอะไรวะบริษัททัวร์ครับผม อ๋อครับผม
พี่บ๊วยค่ะ
ไก่ทอดเดชาครับ
ครับผม
ตมหนึ่งสามเก้าถนนเกษตรนวมินทร์ครับ
ครับผมของผมวิลล่าโมริดาตอหม้อที่ สิบเจ็ด
ไม่เราอยู่เราอยู่สวนผึ้ง
สวนผึ้ง
คุณนะคะ
Twenty Nail Studio ค่ะ อยู่ที่ลานจอดรถนะคะ ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเรา สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ช่วงท้ายนะครับ อาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับผม
คราวหน้านะคะ ผู้ทำประกอบการธุรกิจทั้ง สิบสอง ราศีไม่ต้องทำธุรกิจมาพร้อมกันเหนื่อยมาก
คนเล่นยัง
สนุกมากค่ะ วันหลังเชิญอีกนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเช็คดวงได้กับเราที่นี่ที่เดียวศึก สิบสอง ราศีอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง เราชาวไทยก็ไปลอยกระทงเพื่อรำลึกนึกถึงพระแม่คงคาพระคุณของน้ำเหตุโพยภัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากน้ำจะได้ทุเลาเบาบางลงไปนะครับ และที่สำคัญผมอยากจะฝากบอกมหามงคลบุญใหญ่ คือการร่วมสร้างองค์เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ณวัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา พี่น้องชาวสมุทรปราการและจังหวัดใกล้เคียงได้ไปทำพิธีร่วมหล่อยอดเกศซึ่งเป็นพระปฏิมาของพระพิฆเนศวัดไตรสามัคคีไปเรียบร้อยแล้วครับเราจะหล่อองค์พระพิฆเนศทั้งหมดเก้าครั้ง เพราะพระพิฆเนศองค์นี้สูงถึงเกือบสิบห้าเมตร น้ำหนักหลายพันกิโล ดังนั้นจะมีการหล่อองค์พระพิฆเนศในส่วนของพระเศียรในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนและ หนึ่ง ธันวาคมนี้ โดยจะมีพิธีมหามงคล ปลุกเสกชนวนมวลสารท่านสามารถเขียนแผ่นทองแดงอธิษฐานร่วมบุญร่วมพิธี ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนและวันที่ หนึ่ง ธันวาคมก็จะมีพิธีเจริญมหาพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายที่เป็นชาวสมุทรปราการ และแฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทยที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญร่วมสร้างเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เพื่อประดิษฐานณวัดไตรสามัคคีจะได้เป็นมหามงคลโดยเฉพาะในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีบวงสรวงปวงเทพยดาโดยผมรักเลขานิเทศและเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาก็จะมีพิธีเททองหล่อองค์พระพิฆเนศในส่วนของพระเศียรเป็นลำดับสืบมา ขอให้มหามงคลบุญในครั้งนี้ จงสำเร็จแก่แฟนรายการทุกคนทุกท่านที่เป็นบุญประวัติศาสตร์ร่วมสร้างมหาเทพแห่งความสำเร็จให้คนได้กราบไหว้สักการะขอความสำเร็จจงบังเกิดขึ้นแก่แฟนรายการทุกคนทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยทุกคนทุกท่านนั้นเทอญสาธุ